ปิน ปินปินคะมองตีนอีกแล้ว
มองเท้าพูดเพราะๆหน่อยนี้
เอาเหรอ มองเท้าอีกแล้ว sorry ค่ะ กินให้หมดเลยนะ อร่อยไหม
หมดหรือยัง
ไส้ ไส้อะไรฮะ
ไส้หมูยองกับแฮมไง
โอ้ไม่ได้เรื่อง
เอาแล้วจะเอาสร้อยอะไร
หนูเอาแต่ไส้บวช
เอาไม่รู้ เออเนาะปิน
เห็นไหมน้องอยากพูดด้วยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไปกินเองเลย
น้องอยากคุยด้วย
ไม่เอา
เอามาเอามาเอามา
นี่แบ่ง นี่แบ่งให้อนุตั้งสองชิ้นเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินเที่ยวเที่ยวเลย
อืม
ทำไม
ไม่กรอบเลยเนาะ
ก็มันตั้งนานแล้วนะเนาะปินปิน
ถ้ากรอบถ้ากรอบหนูกินไปแล้ว
ปินปินคะ
อืม
ถ้ากรอบเนี่ย
ปินปิ
นิ่มก็นิ่มถ้ากรอบหนูก็กินไปยันหมดแล้ว.
น ปินปินคะ